ทำไปเฉยๆไม่ได้แล้วละต้องทำว่าเราจะตอบสนองอะไรเพราะว่าเราไม่อยากได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ที่บอกว่าทำวิจัยแล้วมันขึ้นหิ้งมากกว่าขึ้นห้าง การเปลี่ยนแปลงในเรื่องใหม่แนวโน้มที่การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ยขณะนี้เราสามารถจะหางานวิจัยได้จากอินเทอร์เน็ตจากที่ต่างๆแล้วงานวิจัยก็ทำได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับซึ่งขณะนี้มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่นักวิจัยต้องพัฒนาตัวเองในเชิงของการที่จะเรียนรู้เมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ผู้เกี่ยวข้องกับงานวิจัยโดยเฉพาะทางการศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนครูบาอาจารย์ก็ตามนะครับก็ต้องการที่จะบริโภคงานวิจัยเพราะฉะนั้นงานวิจัยของเราก็ต้องปรับเปลี่ยนทิศทางการทำวิจัยให้มากขึ้นต่อไปนี้มันจะต้องก้าวเร็วแล้วก็ล้ำหน้าซึ่งเราจะต้องพัฒนาไปอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาพัฒนาคุณภาพงานวิจัยเนี่ยหัวข้องานวิจัยมันก็จะเปลี่ยนตามสถานการณ์ ฉะนั้น research issue มันต้องเปลี่ยนไปว่ามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามา แล้วก็กระบวนการต่างๆก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับงานวิจัยเพราะฉะนั้นนักวิจัยต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้เรียนรู้งานวิจัยมากขึ้นเราก็กำหนด topic ให้มันดีขึ้นแล้วก็พัฒนาให้มันเกิดประโยชน์ทีนี้ เวลาที่เราจะให้มันเกิดประโยชน์เราต้องคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายผู้ใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนผู้บริหารหรือระดับหน่วยเหนือนโยบายที่เป็น policy เราต้องทำวิจัยให้มันเซิร์ฟให้มันตอบสนองให้ได้เพราะฉะนั้นเวลาใช้ประโยชน์งานวิจัยเขาถึงคำนึงถึงผู้ใช้ต้องฟังเสียงผู้ใช้ให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นทำวิจัยขณะนี้เราจะทำวิจัยแบบทำไปเฉยๆไม่ได้แล้วละต้องทำว่าเราจะตอบสนองอะไรเพราะว่าเราไม่อยากได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ที่บอกว่าทำวิจัยแล้วมันขึ้นหิ้งมากกว่าขึ้นห้าง ผมเรียกว่าเปิดกระจกหกด้านในตนเองนะ นักวิจัยต้องเปิดตาอ่านเยอะๆค้นคว้าเยอะๆนะครับเรื่องใหม่ๆเปิดหูฟังเยอะๆแลกเปลี่ยนเยอะๆต่อไปก็เปิดปากซักถามแลกเปลี่ยนอันนี้เป็นส่วนสำคัญแล้วเปิดสามด้านเนี่ยมันทำให้ information ความรู้ต่างๆเข้ามาสู่ตัวเราเราก็ต้องเปิดความคิดเขาเรียกเปิดหัวสังเคราะห์ตกผลึกให้ได้ว่าเอาละตัดสินใจทำเรื่องนี้แล้วดีไซน์อย่างนี้มีนวัตกรรมตัวนี้น่าทำน่าเป็นประโยชน์แล้วก็ลงมือปฏิบัติเปิดมือตั้งแต่เขียน proposal วางแผนการวิจัยลงมือทำแล้วสิ่งสำคัญงานวิจัยเวลานำไปเสนอที่ต่างๆมันก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์ประเมินเราก็ต้องยอมรับปรับปรุงพัฒนาการเปิดอย่างนี้เขาเรียกว่าเปิดใจเปิดใจจะกลายเป็นนักวิจัยที่เป็นผู้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำเนี่ยมันก็เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตของนักวิจัยซึ่งจะทำให้เราพัฒนาคุณภาพงานวิจัยได้ดีขึ้นและไปเชื่อมโยงกับผู้ใช้ประโยชน์ให้มากขึ้น ผมก็ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจนักวิจัยขอให้มีฉันทะในการทำวิจัยให้มีความสุขแล้วก็คำนึงถึงประโยชน์ผู้ใช้ว่าสิ่งเราที่เราทำเนี่ยมันมีคุณค่าในวงการศึกษามีคุณค่าต่อกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็มีคุณค่าต่อผู้เรียนผู้บริหารก็มีคุณค่าต่อหน่วยงานที่เราปฏิบัติอยู่นะครับก็ให้ทุกท่านมีความสุขในการทำวิจัยนะครับประสบความสำเร็จเพื่อให้งานวิจัยมีคุณภาพนะครับ